รถคันขาวๆลงมาแล้ว <laughs> สวัสดี ไปขี่มอเตอร์ไซค์มาบ่
พอมาชม
มามาส่งบ่
เก็บค่ะ
บายบายไปบายบายพอเออมาแล้วเขาเหยียบหัวนะ ไปไปไป พอถอยพอถอย อ่ะเอ้ยเรียนใส่เอาเอาเอา เอาพอค่อยพอ พอมาส่งเนาะพอมาส่งเนาะพอก็ไปแล้วเห็นเรียกแล้วบ่
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบายพอกันบายบายพอกัน บายบายอย่าไปเด้ ไปน้ำพอ บ่ลง
มาพี่นุ่นมาพี่
เจ้ากันเลย
กินแล้วล่ะ
ท่านได้กินอยู่ท่านได้ซุกอยู่น่ะตำข้าวเบืออยู่
โทรมึงแต่เช้า โทรกูกูกับมา เมื่อยตาโทรกูเอามาไว้
โอ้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 มาผีกันนวดมาผีกันนวด มาผีได้นวด
มูทันตื่นนอนกัน
นี่นี่น่ายังว่าอยู่ว่ะยูริคือลงมานานเถอะว่ะ
นานดงแขะสิละ ทายสบายดีเด้อปลาดงเด้อพบพอกันอีกแล้วก็ส่งแม่น้องเน่เน่
ไปน้ำเดียวลงมาจากเพื่อนบุขี่
เฮ้ยจอนดิติ
รถใหญ่ ได้โอกาสแล้วรู้ป่ะ
ตามขะเบือกัน
ไม่เคยน่ะนะ
ข้าวข้าว
แค่มาเบิ่ง
เบิ่งซื้อได้ ห้ามกินนะเบิ่งนะเบิ่ง
เด้อ อืม
แต่อยู่เนาะ
ข้าวอ่อนไปแล้ว
แซ่บอยู่แซ่บอยู่น้ำตาลนิดนึง
ตามให้ไอ้นุ่นตามให้ดูจะได้กินไว้ลูกเอ้ย
ตามฟ้า
มันยังบ่จืดเลย
ยังมันจืดอยู่บ่นะต้นแต่เฮิงนะ ป้าได้แต่กันนุวันชั่วโมงหนึงเด้ ยังลูก ถุงเงิน อ้ามตัวนี้ เออกวนน้องๆแท้ กวนเอื้อยๆแท้ เนาะ เอ้ยทรงผมหมดแล้วนะ หืม ดินยังดูดินเนี่ยดินยังนะคะกันดินยัง ดินมันบ่ อ๋ออ่ะสบายดีปะลูกเน่ๆเอ้ย
สวัสดี
สบายดีงามๆลูก
ป้า ป้ามุนเฮ็ด
แล้วมุนเห็นยังเห็นยังน่ะเห็นยังบอกว่ามุนน่ะอ๋อ I love you
อะไร
I love you ติลูกโอ้ยตัวนี้ก็ได้ เนาะ แขวโคแขวนั่นซ้ำ แขวแหลมซ้ำ นอนชื่อๆนอนชื่อๆนอน นอนลงอืม ไปใส่อีก แม่มาหาไปใส่อีกนะ ฮะ ยันมา ยันมันย้างเงินไปเดี๋ยวมันมาไม่กอดไปอยู่ นอนดีเนาะ ไปน้ำเอ้ยบ่ไปน้ำเอ้ยบ่ ไปไป ไปน้ำแม่บ่ไปบ่ บ่ไปบ่น้ำแม่น่ะ ไปพูดว่าลูกบ่ไปก็ไปไปไป ไปบ่ลูก ไปบ่ ยืมจีนบ่ อย่าไปได้เฉลยป้าไปเด้อ ป้าไปป้าไป
บ่ายโมงนึกว่าจะได้กินแล้วว่าแล้วยังไม่ได้กิน
I love you แข่งแดดได้เฮ้ย
ก็แต่บอกว่าอันโตหมักม่วงนั่น พอแล้ววันหนึ่งค่ะ มันเลือก โตเราฟังจนนะ โบเลยอ่ะนะ
ยังน่ะ
น่าเฮ้ยบ้าเรื่องหมักม่วงหวยเอาฟังน้
ไม่บอกง่วงขนาดกูโกนอยู่ขนาดง่วง
ได้ยังลูก
ไม่ไหวไม่ไหวฟังนี้นะ
สามสี่อันสามอันนั้นลูกข่อยมานี่ กินขนมปังบ่เอาเอา
งามง่วง
ได้บัด
น่ะ
กินยังกินได้เจ็บท้องบ่
เอาถิ่มยังมาทะลุถิ่มเทนั่นแหละ
อืม
แม่ ที่นี่ให้กินนี่เลย
กินนั่นแหละ
บ่มีป้ายบ่
บ่ไม่มีป้าย
คุณน่ะ ลงมาเนื้อมามากินข้าวกินข้าวลงมาเลยตามโป๊ะโป๊ะอยู่
<laughs> ตัวตัวไอ้
ข่าวเช้าเวิด
ตัวไอ้
อันอันความฝันอันยังพังทลายเลยเห็น
กำลังดีใจเลยว่าที่ลงมากินข้าวเช้าเลยนะ
กำลังคิดมาว่ามันจะกินนะบ่นะมันตั้งมากินเห็นนะ
มันโทรหากันแต่สิบโมงผมว่าตายไปชัก
เดี๋ยวสี่โมงกันเก้าโมง
<laughs>
นี่ ไหนล่ะลงมา กินหมักชนี
เออ
เบิ่งเบิ่งน้ำคลิปคือหากระป๋องคือว่าให้หมูลงไปกินอยู่ท่านเที่ยงแต่ว่า
บ่ผ่านบ่บ่พ้นมาสบายสองคือเก่า
หน่วยสองคือเก่าเวลาเดิม โอ้
นอนอยู่คม
ย การแม่นเพิ่นเนาะ
ยอดใหญ่ขาวอวบน่ะไม่ได้ทับบ่
บ่อันนั้นน่ะเจอบ่
นะยอดตัวยอดขาวอวบมาเริ่มมาเริ่มแกงแช่บเลย
อืม
เอาไหมลูกเอาไหมไหม
ไปเถอะอาบน้ำกันปะ
นะ
สวัสดีเด้อ ตัวคนให้พี่น้อง ตอนที่โทษว่า ต้มอยู่น่ะนั่งนั่งปอกอยู่
แต่มูเห็นคลิปเลยนะ เนี่ย ปวดงงๆอยู่
นั่งปอกอยู่ตอนนั้นน่ะ
ป้ามาแกง
ป้ามาหลัง
แกงหน่อไม้เด้อติ
ป้าโทรไปพอดีลุงเพิ่มครับ ลงมาจะเป็นมุงเครื่องแล้วอ่ะจะไปใช้แล้วอ่ะ แกไม่
ก็แล้วเพิ่นเนาะแม่จะไปเฮ็ดทาง
เห็นถามดิมันไปใส่ดิ
ป้าก็ไปใส่ ไปเก็บไม่แล้วอ่ะวันตัวได้จำนอกมันจะพาป้าไปว้าว
เออก็มาตัวได้ว่าเนาะ
ตัวอะไรก็ดี นี่แล้วได้แบบได้หนุ่ม
นี่นี่มันบ่มันไข่บ่หนุ่มปังคนบ่ผู้
ป้าบาง บางได้ผมป้า
ขนมอันนั้นได้ขนมมันอันหยังเชนวิทอันไหนนุ่น แม่น อันไหนค่ะเน่ๆกิน บ่แม่นบ่
สลาย
สลายบ่ ได้แล้ว
ไปผมแห้งอยู่ ใส่ทาน
เอาเกลือได้บ่ ถ้ามันแบบเป็นนัวใส่อะไรมันจืด
แม่นถึงนัวใส่
กินทับ หน้าผ้า
<laughs> ลาบใส่
น้ำผ้ากินเบิดแม่แหละน้ำได้
แม่ผสมกันเลย
จ้ะ
แสดงน้ำหนัก
เหมือนปล่อยมันเอา กินแล้วมาเลยแลนบึ้นบึ้นไปวะ
มีน้ำใส่แกงไหม
เออ
มีน้ำเห็ดแกง ไปแล้วอยู่บ่
ไปแล้ว เอาแก้ไปเอา
เนาะ
<laughs>
ใส่เกียร์มาแล้วแหละ
อยู่นี่ก็มาแม่ฉันก็มานี่แม่มันอยู่นี่เนี่ย
ใครน่ะ
ตาย
อ๋อ
อยู่นี่มาไหมเหรอวะ อยู่นี่ก็มาแม่อยู่นี่ก็มา
ย่านย่าน
เด้อบ่ายเนาะ
นอนน่ะ จ้าผสมเงินอะไรผสมมาได้
โอ้ยเลย
กำลังโหลดแลน จับทันจับทัน
ไป
ไปกระยานี่แม่ที่ใต้เต้าน้ำ
เพราะว่าทั้งหนาใส่ดิ
เออ
เต้าน้ำบ่ได้
เต็มมันเต็ม
เดี๋ยวคนอยากไปน้
บ่ได้บ่ได้มันเต็มมันเต็ม บ่ได้อยากจะไปน้ำตุบาทย่างแล้วมันไปบ่ได้
ำเดี๋ยวก็อยากไปกัน
น้ำนี่ไม่ใช่น้ำนี่ บ่มาได้จะไปได้ไปแบบแม่มากมัน มันไปบ่ได้มันบ่ได้คือบ่ได้ไอ้ลูก
ไม่ใช่แล้ว นั่นลูกคนอันนี้ร้านตัวนี้ ไอ้นุ่นไปคนเดียวใช่ไหมครับ นุ่นไปคนเดียวใช่ ไปกับเขาหัน คนนี้น่ะร้านก็พ่อร้านนี่น่ะ
มาแม่บ้า มาแม่บ้า
อันนี้เก้าฉันไปสนใจแต่ลูกข่อยแต่มึงเนี่ยน่ะเห็นไหมจ๊ะ
ไป
<laughs> เงินเด้เงินเด้
เงินไผ่
<laughs> ไปสนแต่ลูกข่อยนะมึงเนี่ยน่ะ คุณน่ะ
เราคือหน่อยมึงบ่จัก
โอ้ย
ยาชินเดอร์
สะออนสะออนดิเฮ้ย ไปแล้วคุณบันย่างอันนี้ก็ได้ พอแล้ว
อันนี้น่ะน้องอีวิว
น้องอีวิวบ่
แน่แน่แน่หัวใจเพิ่นชัน
<laughs> อยากไปดิ
น้องอีวิว
ปล่อยกระแลนก้นด้วยนี่แนมทางอยู่
เดือดเยียกเลยว่าน้องอีวิวอะ
เออเออไปช้างกันเลย
บ่ได้ไปลูกบ่ได้ไปบ่ได้ไปบ่ได้ไปเลยบ่ได้ไป
ขนาดนี้ยังบ่ได้
ค่ะบ่ได้ไป
แดกกระดูก
ไม่มีใครไป มีแต่หาง
เห็นแต่หางหางเยอะ
หางมันยาว
ไปเบิดเลยน่ะ
อันนี้ก็บ่ได้ไปนะ
ป้าไปเบิดเลย
ไปหมดเลยดิ
เนี่ยเอ้ยเอาถุงหนึงลูก
นี่นี่เอามาถุงเลยบ่ลูก
ย่อย
เอ้ยได้สิบพันพอดี
เออให้โทรมาน่ะ
โทรมาไปครับ
วางแล้วเนาะ
ตัวงี้เงาดิ
ตัวนี้เหงาไปวาง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปที่หายอย่างมากนะเห็นหมูดินหลายคนค่ะ
เด็กมันไม่ได้ซุ่มเชี่ยว
มาแม่ แกงน้ำไหม้ได้นี่ได้
ยาน
ญาติ
โอ้ยงามกระรอกนี่เอ้ยงามกระรอกย่านนะ ทำมิตรที่ได้น่ะทำมิตรชื่อ
เดี๋ยวมันหัวติ
เดี๋ยวว่าทัวบัดหนา
ก็ก่อนจะติดอย่างเงี้ย
หืม
ไปเนิ่นเนิ่นยังอยู่
มัน
เออโอ้
อาจจะเช่าเหรอ
ใช่ฮอดบายนึงเนี่ยน่ะ
เพื่อมาปอกกันสิบเอ็ดโมงแหละ
แล้ว
ตอบดี
กันสองคนละ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะจริงให้น้องเนี่ยตอบดีเป๊ะ
เออสามคนสามคน
เป๊ะตอบสิตอบดีให้น้องเนี่ย
คน ไม่ถึงหัวเลยเลยไปแล้ว อ่ะการเต้นจะผ่ามาเลย
เอาไปเก็บผู้ ให้น้องเอาให้น้องเนี่ย ให้ดีก่อน
แล้วแล้วเดือนสี่เดือนห้ากันจังมา
เอาลูกอ่ะ
มันดีทำการง่ายค่อยไปอีก
มาผู้เดียวคือเก่าวะมันมีครูคิงแผงมาวะ
เลิกกันมาหรอก
ก็มาบ่ดินดินตรงกลางบ่ม่วนเนาะเขานั่งเผากันนะ
ป้า ป้าเอาแหวมาป้า
เลิกเอามาหรอก
เราจะได้ขลอนเพื่อจ้ะ
อย่ามา
แม่จ้ะแม่จ้ะ
ย่านละย่านละ
ม่วนมากเลย
ย่านหมูอะ
ม่วนมากเลยตรงโน้นก็แม่เธอ
เน่ เบลเบลปูมเน่เอาเบล
ทางโน้นก็แม่เธอ
ให้ให้ป้าให้ป้าเรียกว่าว่าที่ป้าเห็นจังว่า เดี๋ยว
ไปยัง
เออ
ไปยัง
เอาว่าเลยป้าได้แต่ว่าว่าเดี๋ยวให้ป้าเรียกว่า เออ
นวดไปอาบน้ำกับหน้า
เดี๋ยวมาไหม
ผมเพิ่นน้ำในยาวได้ผมเนาะ
อาบน้ำมากิน
เพิ่นยาวก็ผมไว้
อาบน้ำมาแกงไม่
เน่อีก
โอ้ทุรบตัดละ บ่ได้บ่ได้โกนไพ่ฉันจะบอก
ฮะ โกน
มาถึงว่าขอเหนียวงู
โอเคโอเค
ดิอยู่ดีให้โกนเดียวเน่งมาชอง
มันได้โกนอยู่บ่อยนะ
โกน
ตัดเอา
เหนียว
โกนรอบ
ซื่อ
เลยได้นี่
นึง
รอบเดียว
พ่อมันตัดให้
อืม
ตัดลายถ้วยมันเป็นโกนนะนะนะ
เออ บ่ตัดตัดบ่แม่นโกนตัด
ตัด
แม่
เออถ้าตัดมันสิยาว
อันนี้อันนี้โกน
แม่
ตัด
อยู่นี่นะ
แม่มันได้อะไรเนี่ย
อันนี้น่ะโกน
ตัดลายถ้วยแล้วพอนางเห็ดน่ะ
เออได้แล้วก็ยาวเด้อ
แม่มันได้อะไรมา
อันนี้โกนสองเทื่อวะ
เออ
แม่อันนี้มันได้อะไรนี่
หล่อนกอกเดียวดิ
เออจนเกือบไม่มีผมดูไผ่
ที่จริงเพิ่นก็ให้ตัดสองก็ยุพอยุบ่ต้องตัดรอบเดียวพอเราบ่ต้องตัดเราอะ
เฮ้ เองก็ได้
แม่
คนคนผมดกเนาะ
มันก็ได้อะไร
เออได้แล้วก็พอลูก
กินบอกว่ายัง
ได้แล้วก็พอ
มันเน่ๆขอให้เบลเปลวดิผมบ่ได้มี
อันนี้โกนหลายเทื่ออยู่นี่แต่ที่เหลือตัดเอา
ก็ เออมันโป่งมากโกนโป่งมากโกนที่จริงแค่รอบเดียวก็พอเนาะ
บ่เปลวงามนะเบลบ่ค่อยมีผมแบบเดียวก็เบลเลย
งามอยู่ผมไม่เปลี่ยนโลกผม
ว่าแต่น้อยแล้วก็ผมแนบเรา
แม่เอามา
วันนี้โกนแบบว่าได้ใส่อย่างให้เราแพ้ว่ะ ขึ้นขึ้นสองสามเซนจังนะจุ๊บวะ
เอามา มาเนี่ย
ตัดไว้ว่าขึ้นเป็นรอนแล้วมาเนาะขึ้นเป็นรอนใส่หัวจับ
ลอยไปยังไงเอาไปลูกไป
รอนรอนนี่รอนหนึ่งรอนนี่รอนหนึ่งรอนนี่รอนหนึ่งวะสามจุ๊บพอดี
ไป
แถวนี้แปดมัด
ใช้หนุ่มปังยังใช้น่ะ
อ้อมกินนี่
หนุ่มปังนะ
เออพร้อมกัน
ผิดไม่ใช่นะ
เอามา
ไม่มา
เบิดแล้ว
มากินจ้ะ
ตายเดียวหั่นหนุ่มปังหนึ่งเด้อหั่นชีวิตอันหนึ่งสองอันนี้กำลังจะกิน
กินก็ต้องได้กินแน่นอนมุนอ่ะ
อันนี้หนึ่งสองสาม
นี่แก
ไปที่ตื่นต่อมานั่งกินไปที่ตื่นต่อมุน เออแท้เบิ้งไปอันแขนมาเลยไล่มาดิ
เตรียมบ่
เป่าข่าวในออกมาดิไล่ออกมาดิ
ขั้นขั้นแล้วมาเอาเลยติ
เปล่า
เบิ่งฮะแซ่บบ่เบิ่งฮะตีเบิ่ง
ว่าน้ำมะพร้าวทำไมมันเป็นผงเลย
เป็นนี่
ไปเย็นเย็นดิ ว่ากระเตือนนั้นลูกตานั้น หกปีเลยห้าปีเลยเย็นดีติดคอ
มันเหนียวที่
เดียว
เหนียวแห้งไง
ลูกตาได้เลย
หมดแล้ว
เราต้องชื่อมาขาย
อันนี้ไม่ได้เหนียวหรือเปล่าบอก
จังว่า
อันนั้นมันเหนียวยืดยืดยืดมันบอก
แล้วก็ตุ๊กตานี่แล้ว
เออตุ๊กตานะฮะนี่คือมันเหนียวมาได้นะ
มาไปดูไป
แต่แล้วแต่ว่ามันติดคอ มันลงหลอดลมมันตัน
ไป ไปไปเอามาดูไปเอา
ตันหลอดลมบัดนี่
เอามาไปเอาไป
นะฮะ
ได้ลูกเพิ่นได้ถูลูกเพิ่นหายากแอบที่นี่
ไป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 เอาไป
<laughs>
ได้หรือไม่
แอบป้า
แอบป้าไอ้เนาะ เอ๊ะเห็นลูกลูกรักนั่งขมุกอยู่ไปเอ๊ะแอบป้า
ดูแล้วดิ
แม่นั่งคือเนี่ย
ป้าป้ามันไวกว่าดิมันก็ได้แอบได้นิดหน่อยนะมันพยายามก็ไล่แม่แบบนี้วะ แม่นหรอวะ บัดบัดลูกเออลูกลูกป้ามาแอบเช้าแล้วสินะ คือคือคือเขาเบลเบลบัดป้าเนี่ย
แม่แอบอีกอ่ะ
มาแล้ว ไว้แต่เอาไปซื้อกี่ที่ในกระเป๋ามี
เท่ได้ได้ติ
บ่เล็กเอ้ยเอาเองแล้วแล้ว
อันนี้เรา
แม่ไปเอาน้ำ
เอาไปเอาน้
อยู่แล้วเราหายจะได้ทำเป็น
ได้ได้ได้
ำอ่านี่มันเหนียวนะลูก อ้าวหมดนี่มันเหนียวพร้อม
เซ็ตน้ำมาสุดด้วย
เออมันเหนียวนะลูกเอ้ยค่ะ
เอาน้ำมาหวดเอานี่มุดขึ้น
เฮ้ย
ไอ้จริงมีคนจมน้ำไม่บอกแม่ไปเอาน้ำ
ฮะ
แม่อาบน้ำแม่ไม่ไปเอาน้ำแน่ แม่น้ำ
แกงวะ แกงบัด
เอ้ยแกงแล้วก็
ตั้งไว้นี่
ได้แล้ว อันนี้
มาให้เดี๋ยวแล้วน้องได้มาน้ำเลย
ตัวนั้นน่าเอาหันบอก
ใช้บ่แม่นป้าอันให้กันนี่เด้ เออเอาไหม
มาบอก
ไม่รู้ฮะ
สามก้อนเนี่ยเนาะ
สอง
นี่เด้
เออสาม
นั่นไปใช้
ยังกันนะยังกันนะ โอ้ยเนาะ ยังลูกนะ ไอ้ได้จะไปใช้
ที่ไปเคลื่อนไพ่นี่เบล
<laughs>
แม่จะไปแกงไม้
ยองยังกันนะเอา
ไปแกงไม้ก็ลูกไปแกงไม้ก็ไม่ได้ใช้
จะไปน้ำไป
นู่นไปเอาน้ำมันเล่นไพ่
โอ้ยเนาะ แต่ละคน เหมื่อยน้ำเด้
ผู้ทิ้งน้ำตัวนี้
เออ อันนี้ก็เช้าไม่ได้เช้า
ไข่บ่นะ ตายเด้อ
หากินน้ำเละน้ำเคียว
ไข่บ่
ช่วงไงกินยาช่วงไง
เออไข่บ่ฮือเพิ่นว่าดูดน้ำเจาะ
น้ำเขียวบดิดยาแล้วเพิ่นถึงได้งอด
แต่ว่าพอเจ็บก็ชื่อเป็นนั่งดินผู้เดียวนี่
ไปไปบัดนี้ มาแล้วให้เอื้อยให้น้องให้เอื้อยได้ลูก
หายยังหายยังหายยัง
ให้ยังอ่ะ
ปั๊มมัวเลย
เหมือนยังเด้ มาเฮ็ดสั่งอยู่
ปั๊มมัวนะ
ย่าง
ระยะระยะถ่ายคลิปแล้วระยะถ่ายคลิปแล้วระยะแล้วเรียบนี้
ฮะ ยังเด้อยังได้ถ่ายยังถ่ายอยู่เด้อ ยังถ่ายอยู่
อยากอยู่เรือนเด้อไม่เป็นตลาด เด้อ
ถ่ายก็หอมแก้มนึกว่า แพงเด้
ข้างในสิพันจีดอกลูก
แพงเด้
ข้างในสิพันจี พอไม่มากับป้าข้างในสิพันจี
แพงเด้
แล้ว กินล้างมือ
กินยาบ่ดิดบ่จิน
อาบน้ำเด้อเวลากินห่อนๆอาบน้ำเด้อ
มันอย่างนั้นดิ
มันช่วยอากาศมันช่วยไล่ได้นะบ่
ตามการแพทย์เพิ่นว่าบ่ได้ตัวฮ้อนนี่ให้อาบน้ำก่อน
เด้
บ่
ยูรินะ ไข่อาบน้ำตลอดแล้วอาบให้นะ
อาบไว้ในนี่เขาก็อาบให้เลย
เด้หมอแพทย์หมอขับเบิ่งโนดแพทย์หมอเอา
ไข่ขึ้นสูงๆนี่ไปฮอดนี่ชาวบ้านอยู่นั่นเขาเพิ่นสิอาบน้ำให้โลด
อาบน้ำนี่นะอาบน้ำเย็นโอ้ยเย็นจ้วย อยู่ดีอาบน้ำมาแล้วกะยังกินยา
ยาให้กิน
นั่งอยู่นั่งอยู่อาบน้ำได้ก็กินยาที่ได้
<laughs> สมอย
แต่เฮาบ่อาบน้ำมันสิฮ้อนสุดๆแน่แค่นี้อาบน้ำแล้ว
อาบน้ำแล้วกินยานอน เอ้ยเอ้ยเอ้ยดิไหนงอดิดิดิเร็วเร็วดิ เฮ้ย ไป หายเพิ่น
บางคนก็ไข่ ที่หามือนั่งก็บ่อาบบ่มันจึงนั่งเช้าแล้วอ่ะ อาบเด้อน้ำแบบนี้นะ
โอ้โหน้องดมเลย ไปโอเคจะน้องเมนี่ มานั่งถ่าแกลงไม้อยู่ยังบ่แล้วอยู่
แรงเช้าแรงอยู่ดิ
บ๊ายบายเด้อป้าลุงเด้อบ๊ายบายสบายดี